สามวิธีสร้างความสุขง่ายๆให้ชีวิต หนึ่ง หาความสุขเล็กๆจากทุกวัน มีความสุขเล็กๆซ่อนอยู่มากมาย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่ใจ หรือมองเห็นมันหรือไม่เท่านั้นเองครับ วันนี้ตื่นตรงเวลาดีครับ จะได้ไม่ต้องรีบไปทำงาน ขับรถไปวันนี้รถไม่ติดมีความสุขจังเลยครับ สบายๆกำลังหาที่จอดรถยังไม่ทันหามีคันหนึ่งถอยออกไป เราได้ถอยเข้าไปจอดสบายๆ มีความสุขมาก สั่งอาหารมาทานวันนี้มีความสุขมากครับ ดูเหมือนว่าจะให้มากกว่าปกติทุกวัน แม่ชีวิตมันช่างมีความสุข เห็นว่าความสุขเกิดจากสิ่งเล็กๆที่เราเจอทั้งนั้น อยู่ที่เรามองเห็นมันหรือเปล่า ถามว่าถ้ามันไม่ได้อย่างนี้จะทำยังไง ก็ลองมองหาใหม่สิครับ ถ้าหาและจะได้เจอ Seek เท่ากับ see หาเมื่อไหร่และคุณจะได้เห็น ยกตัวอย่างอย่างเราอยากจะซื้อรถสักคันหนึ่ง ยี่ห้อนี้สีนี้รุ่นนี้ ปกติเราไม่ได้สนใจ แต่พอเราสนใจเราจะเริ่มมองหามัน เราเห็นมันอยู่ทุกที่ กำลังวิ่งสวนมากำลังออกจากซอยกำลังวิ่งตามหลังมา ปกติเราไม่เคยมองเห็นมันสักคัน เพราะเราไม่เคยสนใจมองมันเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นอย่ามัวมองหาวันเดียวที่จะมีความสุขที่ยิ่งใหญ่ โดยลืมความสุขเล็กๆมากมายที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันครับ สอง อย่ามีเงื่อนไขมาก ถ้าชีวิตเราเอาคำว่าถ้ามาอยู่ข้างหน้าชีวิตตลอดเวลา ความสุขจะหาเราไม่เจอครับ ถ้าเรียนจบเมื่อไหร่ชีวิตถึงจะได้ความสุข ถ้าได้ทำงานบริษัทใหญ่ๆได้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นชีวิตถึงจะได้ความสุข ถ้าได้แต่งงานเมื่อไหร่ชีวิตจะได้ความสุข ถ้ามีลูกกับเขาเมื่อไหร่ เมื่อนั้นชีวิตจะมีแต่ความผาสุก ถ้าเราเอาคำว่าถ้ามาเป็นเงื่อนไขชีวิตอย่างนี้ ความสุขดีๆจะมาหาเราได้ยากครับ เพราะถ้าคำถามยาก คำตอบก็ย่อมจะไม่ง่าย แต่ถ้าตั้งคำถามง่ายๆ ความสุขก็ได้มาไม่ยากครับ ลูกไม่จำเป็นต้องเก่งมากมาย แต่ขอเขาเป็นคนดี พ่อแม่ไม่ต้องให้อะไรเราหมดทุกอย่างก็ได้ แต่ขอให้รักเราก็พอแล้ว ไม่ต้องรวยล้นฟ้า แต่ขอมีข้าวปลากินไม่อดอยาก ถ้าตั้งเงื่อนไขง่ายๆอย่างนี้ ความสุขได้มาไม่ยากครับ เพราะถ้าเงื่อนไขมาก ก็ยากที่จะมีความสุข แต่ถ้าเงื่อนไขมันง่ายๆ ชีวิตจะมากมายด้วยความสุขครับ สาม เห็นคุณค่าของสิ่งที่มี ถ้าเราต้องหาของใหม่ตลอดไป เราคงไม่รู้สึกอะไรกับสิ่งที่เรามีครับ บางคนเห็นโทรศัพท์ออกใหม่ก็อยากได้ แต่มานึกถึงเรามีโทรศัพท์เก่าใช้ได้อยู่ ก็น่าจะใช้ต่อไป แต่ใจมันไม่เป็นสุขครับ เพราะอยากได้ของใหม่ พอได้ของใหม่มาก็รู้สึกสบายใจมีความสุข แต่ความสุขมันคงอยู่กับเราได้ไม่นานเท่าไหร่ เพราะอีกไม่นานของใหม่กว่ามันก็ออกมาจนได้ครับ แล้วเราก็ต้องมีความทุกข์ต่อไป เพราะอยากได้ของใหม่กว่า มาทดแทนของที่ยังใช้ได้ ถ้าเราไม่มีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่ และต้องวิ่งตามหาของใหม่ตลอดเวลา ชีวิตคงหาความสุขได้ยากครับ เคยได้ยินบางคนเรียกรถตัวเองด้วยชื่อต่างๆนะครับ เจ้าเฉาก๊วยจอมอึด เจ้าแดงแซงโค้ง เจ้าน้ำตาลลุยแหลก ฟังแล้วมันชุ่มชื้นใจจังเลยครับ แสดงว่าผูกพันอยู่กับรถของเขา พอถามว่าใช้แล้วเป็นไงบ้าง โอ้ยรักมาก ผูกพันนี่ใช้มาสิบกว่าปีแล้ว ไม่อยากจะทิ้งกันไป ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมเป็นร่วมตายกันมาเป็นสิบปี ผมมามีวันนี้ได้เพราะเขา ลำบากลำบนมาด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ จะอิ่มจะทุกข์ จะหิว ไงก็อยู่กันเนี่ยมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ ฟังแล้วสบายใจจังเลยครับ ลองดูของรอบๆตัวที่เรามีสิครับ ทุกชิ้นมีเรื่องเล่า ทุกชิ้นมีเรื่องราว ทุกชิ้นมีสตอรี่ครับ หยิบขึ้นมาชิ้นหนึ่งเราจะรู้เลยว่าชิ้นนี้ซื้อมาจากไหน ใครให้มา ยากลำบากขนาดไหนกว่าจะได้ บางคนใช้เวลาครึ่งชีวิตกว่าจะได้มา ฉะนั้นคุณอาจจะซื้อของใหม่ได้ตลอดเวลา แต่คุณจะซื้อของเก่าชิ้นหนึ่งที่เหมือนไม่มีราคา แต่มันมีความทรงจำที่ทรงคุณค่าที่อยู่ในของนั้นตลอดไปไม่ได้เลยครับ